วันนี้เรามาลองดูกันดีกว่านะครับว่าเราจะมีเทคนิคอะไรกันบ้างนะครับที่จะทำให้เรานั้นเป็นนักพูดที่เก่งขึ้นได้ อันดับที่หนึ่งเลยนะครับก็คือจะต้องเข้าใจนะครับว่านักสนทนาหรือนักพูดนั้นจะต้องเป็นคนที่สามารถที่จะถามเยอะและตอบยาวได้ now ถามเยอะกันก่อนครับ อันนี้ต้องขออนุญาตนะครับอย่าโกรธอย่างงอนกันนะฮะแต่จากประสบการณ์ชีวิตของผมในการสอนภาษาอังกฤษ และการเห็นพี่น้องชาวไทยใช้ภาษาอังกฤษกันมา ยี่สิบ ปีเนี่ยนะครับส่วนมากแล้วเนี่ยนะครับพี่น้องชาวไทยบางกลุ่มบางท่าน อาจจะสามารถถามคำถามฝรั่งได้แค่คำถามเดียวคำถามนั้นคืออะไรไหมครับ and you นั่นเองครับใช่แล้วครับ and you มันจะมาตอนไหนล่ะครับเราก็เจอชาวต่างชาตินะฮะเราก็ตื่นเต้นตกใจไม่ได้คาดคิดว่าจะเจอเจอพอเจอเจอก็แทนที่จะคิดว่าแม่นี่คือโอกาสที่เราจะไปพูดคุย ก็เริ่มตื่นเต้นตกใจแล้วก็เริ่มกลัวอยากอยากจะบินหนีแล้วแต่บินหนีไม่ได้ ชาวต่างชาติก็อาจจะมีการถามมาก่อนนะครับ How are you today? เราก็ตอบกลับนะครับจากที่เราเคยเรียนหนังสือมา I'm fine, thank you, and you? อ่านะฮะพอชาวต่างชาติเห็นว่าเราถาม and you กลับมาเขาก็อาจจะตอบไปนะครับว่า yeah, I'm okay, I'm good, I'm doing great อะไรก็ว่ากันไป หลังจากนั้นชาวต่างชาติก็อาจจะเริ่มถามคำถามเราเนี่ยนะครับ แล้วผมเห็นมาแล้วผมก็ทำ research แล้วก็สนทนาสัมภาษณ์สังเกตการณ์แล้วก็เก็บข้อมูลมาในตลอด ยี่สิบ ปีนั่นนะครับว่าหลายคนนะครับก็หลังจากถามคำถาม and you ตามพฤติกรรมธรรมชาติที่ฝึกมา ก็จะไม่มีการถามต่อแล้วครับ ก็จะเป็นชาวต่างชาติจำนวนมากที่จะถามคำถามอยู่ฝ่ายเดียว เราจะเรียกว่า one way communication หรือ one way street ก็คือเขาก็จะถามแล้วเราก็จะตอบออกไปนะครับ แบบตอบน้อยตอบได้บ้างตอบไม่ได้บ้างอะไรก็ว่ากันไป แต่อยากจะบอกนะครับว่ารู้หรือเปล่าครับว่าในการสนทนาอันไหนง่ายกว่ากัน ระหว่างการเป็นคนถามกับการเป็นคนตอบ แน่นอนครับการเป็นคนถามน่ะง่ายกว่ากันเยอะ เพราะเราจะเป็นตัวคุมเกม และเป็นคนกำหนดทิศทางของการสนทนาครั้งนี้ แต่ถ้าเราไม่ถามคำถามไป เราก็จะกลายเป็นฝ่ายถูกรุกราน แล้วก็ต้องมาตั้งรับเนี่ยนะครับ แล้วชาวต่างชาติบางทีเนี่ยนะครับโอ้โห รุกเราเหมือนกับทีมลิเวอร์พูลอัดแมนยูยิงไป สามสิบสอง ทีเนี่ยนะครับ <laughs> แต่ไม่เข้าอะไรเงี้ยนะครับดังนั้นก็อยากจะบอกนะครับว่าเราก็จะต้องถามเยอะๆนะครับซึ่งบางคนนะฮะก็อาจจะงอนผมไม่จริงนะฉันก็ไม่ได้ถามแค่ and you หรือเปล่าไม่ชอบเลยใจเย็นครับ ขออนุญาตชี้แจงต่อบางคนนะครับก็อาจจะถามคำถามได้แค่ สามคำถามนะครับ ก็คือ how are you today? What is your name? แล้วก็ where do you come from นั่นเองครับเราก็ฝึกมาจนกลายเป็นธรรมชาติสัญชาตญาณอ้ออาจจะมีอีกหนึ่งข้อ หลังจากถาม สามคำถามนี้ก็อาจจะเป็น May I go to the toilet? แล้วก็ขอไปห้องน้ำแล้วก็หายไปเลย แล้วก็ไม่กลับมาสนทนา แต่ปากบอกอยากพูดภาษาอังกฤษได้เยอะอยากเก่งเรียนไปแต่ไม่ได้ใช้ แต่พอมีโอกาสใช้ก็ไม่ได้ใช้โอกาสของตัวเองอย่างเต็มที่นั่นเองครับดังนั้นอยากจะบอกว่าในคลิปก่อนหน้านี้ เราก็ได้สอนคำถามและหัวข้อในการสนทนากับชาวโลกกันไว้พอสมควรแล้ว แต่ถ้ารู้สึกว่าในคลิปยังไม่มันหรือยังไม่เต็มที่ยังไม่อิ่มก็อย่าลืมมาเรียนคอร์สกันนะจ๊ะกุมภาพันธ์นี้เนี่ยนะครับจันทร์อังคารจะเป็นแก๊ง beginner สองทุ่มถึงสี่ทุ่มครึ่งส่วนวันพุธพฤหัสก็จะเป็นแก๊ง intermediate นะครับมาเรียนกันเยอะๆเก้านาฬิ เก้าสิบเก้า บาทเองเรียนกัน สิบ ครั้งแถมครั้งให้แน่นอนเนี่ยนะครับเรียนกันสดนะฮะแบบ Facebook Live แล้วก็ออนไลน์ใน Zoom ใครเข้ามาใน Zoom จะได้ประโยชน์เยอะเพราะจะได้ฝึกสนทนากับผม และก็ฝึกสนทนากับเพื่อนๆ และเดี๋ยวเราจะมีแขกรับเชิญที่เป็นพวกเพื่อนๆชาวต่างชาติ หรือคนไทยที่พูดภาษาอังกฤษเก่งๆ มาอย่างแน่นอนนั่นเองครับดังนั้นอย่าลืมนะครับว่าเราจะต้องเป็นคนที่เป็นนักสนทนาที่ดีก็คือเราต้องถามเยอะๆนั่นเองครับถามเยอะเสร็จปุ๊บก็ต้องตอบยาวครับ
Okay.
now ปัญหาที่เราเจอเนี่ยนะครับก็คือหลายคนถูกชาวต่างชาติถามคำถามแต่ตอบสั้นเอาเสียเหลือเกินนั่นเองเนี่ยนะครับดังนั้นวันนี้ผมมีตารางคะแนนมาให้ดูเนี่ยนะครับว่าถ้าวันนี้คุณอยู่ตรงหน้าชาวต่างชาติ แล้วคุณนั้นมีแต่ one still one still ก็คือหนึ่งนิ่งก็คือนิ่งอ่ะคือแบบนิ่งๆ ไม่พูดไม่จาหน้าดูนิ่งๆ เศร้าเหงาแฮงคุณก็จะได้คะแนนศูนย์คะแนนทันทีครับแต่ถ้าวันนี้คุณเพิ่มนะเป็น one smile คุณก็จะได้หนึ่งคะแนนแล้วนะครับเพราะแค่รอยยิ้มกับสายตาที่จริงใจก็ได้หนึ่งคะแนนละสองครับถ้าเขาถามอะไรมา แล้วเราเป็นพวกถามคำตอบคำซึ่งก็อย่าลืมนะครับพ่อแม่ไม่เคยสั่งสอนนะครับว่าการถามคำตอบคำเป็นการเสียมารยาทอะไรเงี้ยแต่ถ้าเราเป็น one smile บวกกับ one word แล้วก็ได้สองคะแนนแล้วนะจ๊ะอ่าครับอย่างเช่นตัวอย่างนะครับถ้าวันนี้มีฝรั่งมาถาม What is your name? Chris. Where do you live? Thailand. Where do you come from? เชียงใหม่ What do you do now? Work. แต่เห็นไหมครับว่าพอมันเริ่มกลายเป็น one word แล้วมันหน้ามันนิ่ง ๆ แข็ง ๆ เนี่ย มันก็จะไม่ค่อย work นะ แต่ถ้าตอบแบบ one word กับ one smile นะ What is your name? Chris. Where do you live? Bangkok. What do you like to do in your free time? Play games. เห็นไหมมันก็จะเริ่มดูเหมือนกับนะ dead air จะมาได้เร็ว แล้วมันดูแบบแปลกๆเพราะถามคำตอบคำมันก็ไม่ได้เป็นธรรมชาติของมนุษย์นึกออกไหมหลายคนก็จะบอกว่าที่ตอบเป็นหนึ่งคำเนี่ยไม่สามารถตอบเป็นประโยคได้เพราะไม่เก่ง grammar ก็ไม่เกี่ยวนะครับมันมีเทคนิคในการสามารถพูดเป็นประโยคได้ โดยที่ไม่ต้องเก่ง grammar และเราสามารถพูดประโยคที่ผิดไวยากรณ์แต่ฝรั่งเข้าใจและประทับใจ ก็ที่ผมรณรงค์เสมอก็คือภาษาอังกฤษแบบ ศูนย์จุดห้า คือพูดผิดแต่ฝรั่งเข้าใจก็พูดไปก่อนนะฮะดีกว่าไม่พูดอะไรเลย แล้วก็อย่าไปสนใจครับบางทีเจอพี่น้องชาวไทยมาเสียมเสียมไอ้ไวยากรณ์ผิดนะจ้าเพราะคุณเธอก็ถูก เธอก็คงจะพูดเก่งอยู่นั่นนะจ๊ะเขาก็คงจะผิดแหละ แต่เขาก็แค่ส่งสปอตไลท์มาให้เราเนี่ยนะครับหรือบางทีอาจจะเจอฝรั่งที่แบบโอ้มีการอาจจะคอมเมนต์ภาษาอังกฤษเราไม่ค่อยดีนะครับถามกลับไปเลย I'm sorry, my English is not very good. Can you speak Thai? เนี่ยถามกลับไปเลยนะครับให้มันรู้ซะบ้างนะครับว่านี่คือประเทศไทยเราพูดภาษาไทยในประเทศนี้ แต่ที่พูดภาษาอังกฤษเนี่ยแบบผิดผิดถูกถูกก็กำลังพยายามอยู่โว้ยคุณก็ช่วยพยายามที่จะปรับความเข้าใจที่จะเข้าใจภาษาอังกฤษแบบ ศูนย์จุดห้า บ้างก็ได้นะคะจากนั้นดูตารางคะแนนนะครับ one still ก็คือ หนึ่ง นิ่ง ต่อหน้าชาวต่างชาติก็จะได้ ศูนย์ คะแนน one smile ยังไม่ต้องพูดอะไรนะ ก็ได้ หนึ่ง คะแนน one smile บวกกับ one word ก็ได้ สอง คะแนน แต่ถ้าเป็น one smile one word แต่เพิ่มเป็น one sentence ก็จะได้ สาม คะแนนนะครับ เช่น What is your name? My name is Chris ใช่ไหมครับ Where do you come from? I come from Thailand. How are you today? I'm fine, thank you. And you? What do you like to do in your free time? I like to watch movies. What do you do now? I work at Sony Thailand. อะไรเงี้ยเห็นไหมอย่างน้อยมันเป็นประโยคเนี่ยนะครับ มีรอยยิ้มแล้วก็มีหลายคำสร้างเป็นประโยค ผิดบ้างถูกบ้างก็จะได้ สาม คะแนน แต่วันนี้อยากจะบอกนะครับว่าถ้าเราอยากจะกลายเป็นคนที่เป็นนักสนทนาตัวพ่อตัวแม่จริงๆแล้วนะครับ
Okay.
การตอบยาวคือ สี่ คะแนนเต็มคือตอบเป็น paragraph ก็คือ หนึ่ง ย่อหน้าสักประมาณ ส สามถึงสี่ ประโยคนั่นเองครับ เช่น สมมติว่าฝรั่งถาม "Where did you go yesterday?" แล้วคุณก็แค่ตอบไปว่า shopping อืมก็ได้ สอง คะแนนนะครับ หนึ่ง ยิ้มกับ หนึ่งคำ I go to shopping อืมก็ได้ สาม คะแนนคือ หนึ่ง ยิ้ม หนึ่งคำและ หนึ่ง ประโยค แต่ไวยากรณ์ผิดนะอ่าแต่เห็นไหมครับ แต่ไวยากรณ์ผิดแต่ฝรั่งเข้าใจประทับใจให้ไปเลย สาม คะแนน I went shopping คือไวยากรณ์ที่ถูกนะครับ ไม่ใช่ I go to shopping I went shopping นะฮะฝรั่งก็จะอยากรู้ข้อมูลใช่ไหมก็ก็จะทำหน้าแล้วก็ทำมืออย่างนี้ปุ๊บเนี่ยนะครับเพื่อเป็นการกระตุ้นคุณให้รู้ว่าการตอบเป็นย่อหน้าหนึ่งเนี่ยโดยการให้ข้อมูล what where when why who how much how many เป็นสิ่งที่สำคัญ และเป็นมารยาทที่เราจะต้องทำเวลาเราจะสื่อสารกับใครแล้วก็อยากจะบอกนะครับว่า I went shopping, I went to Paragon, I bought uh, some new shoes, and I went to have dinner at Paragon too เห็นไหมแล้วพอเราพูดเป็น paragraph ปุ๊บมันก็จะมีวัตถุดิบในการที่เราจะสามารถสานต่อการสนทนาได้อะนึกไหมฮะดังนั้นอยากให้คุณนั้นนึกภาพนะครับว่าเวลาคุณดูพวกการสัมภาษณ์ทอล์กโชว์ในโทรทัศน์พิธีกรก็ถามแขกรับเชิญเนี่ยส่วนมากแขกรับเชิญเขาก็จะต้องตอบยาวๆ ตอบให้มันมีเนื้อหนัง ดังนั้นอยากจะบอกนะครับว่าการที่เราจะเป็นนักพูดภาษาอังกฤษที่ดี เป็นนักสนทนาที่เก่งเนี่ยนะครับ เราก็จะต้องเป็นคนที่ถามเยอะแล้วก็ตอบยาว และสิ่งทั้งหมดทั้งมวลนี้ก็จะมาด้วย สี่ E นั่นเองนะครับ E ที่ หนึ่ง ก็คือ English knowledge and skills ถ้าคุณมีทั้งความรู้และทักษะภาษาอังกฤษที่หลากหลายและลุ่มลึกเนี่ยนะครับ ก็จะทำให้คุณนั้นมีโอกาสที่จะสื่อสารได้ดีขึ้นอย่างแน่นอนครับสองเนี่ยนะครับก็คือ expressive communication E ที่ สอง คือ expressive communication การสื่อสารแบบแสดงออกเชิงบวกนั่นเองนะครับ expressive จะเป็นตรงกลางระหว่าง passive เงียบเฉยพูดน้อยไปนิด และ aggressive ก็อาจจะพูดแรงและอาจจะดูดุดันไปหน่อยนะครับ และ expressive communication ก็จะเป็นตัวที่จะกระตุ้นให้เรากล้าพูดภาษาอังกฤษ โดยที่บางครั้งเราก็ไม่แน่ใจว่าออกเสียงถูกไหมไวยากรณ์จะเป๊ะหรือเปล่า แต่ไม่เป็นไรหรอกครับ ถ้าคุณเป็นคนที่มี expressive communication มันจะช่วยขับและก็ผลักดันภาษาอังกฤษเท่าที่เรามีออกมาให้หมดนั่นเองครับ E ที่สามเนี่ยนะครับ อันนี้ก็สำคัญไม่แพ้กัน เราเป็นมนุษย์เนาะ เราไม่ได้เป็น เอ ไอ หรือหุ่นยนต์ใช่ไหมครับ ดังนั้นมนุษย์มีอะไรเอ่ยที่อาจจะแตกต่างกับ เอ ไอ กับหุ่นยนต์ นั่นก็คือ emotion กับ imagination emotion imagination ก็คือถ้าเราสามารถสื่อสารภาษาอังกฤษแบบทั้งความรู้และทักษะคือ English knowledge and skill ของเราที่เรามีหลากหลายและลุ่มลึกผ่านการสื่อสารแบบกล้าแสดงออกแบบเชิงบวกคือ expressive communication และบวกกับ emotion imagination คือพูดจากอารมณ์ของหัวใจและ imagination ของสมองซีกขวาของเรา มันก็จะทำให้เราพูดได้ดีขึ้น และ E ที่ สี่สำคัญไม่แพ้กันนะครับ ก็คือ elaborate นั่นเองครับ elaborate ก็คือการขยายความก็คือการพยายามถามเยอะขึ้น ถาม follow up ก็ได้ และตอบยาวขึ้นแต่ elaborate แปลว่าการขยายความการพยายามพูดให้เยอะที่สุดนั่นเองครับ และรับรองครับว่าถ้าคุณทำสิ่งต่างๆ ในคลิปนี้ คุณก็จะเป็นคนที่พูดภาษาอังกฤษและสนทนาภาษาอังกฤษได้ดีขึ้นทำให้ชาวต่างชาติประทับใจมากขึ้น แล้วก็จะทำให้คุณนั้นอาจจะได้
Okay.
results ก็คือผลลัพธ์นะฮะและ relationships ก็คือความสัมพันธ์จากชาวต่างชาติได้มากขึ้นใน หลายรูปแบบและหลายด้านนั่นเองครับ ขอให้ทุกท่านโชคดีมีชัยกับการสนทนาภาษาอังกฤษนะครับและอย่าลืมถ้าอยากจะเป็นนักสนทนาและนักพูดภาษาอังกฤษที่ดีขึ้น ไม่ว่าจะเป็นที่ทำงานหรือนอกงานก็อย่าลืมนะครับ เราก็กำลังจะมีคลาส Topics of Conversation หัวข้อในการสนทนาภาษาอังกฤษหลากหลายและลุ่มลึกมากมาย ในวันจันทร์และวันอังคารสำหรับ beginner สองทุ่มถึงสี่ทุ่มครึ่งและวันพุธพฤหัสก็จะเป็นสองทุ่มถึงสี่ทุ่มครึ่งสำหรับแก๊ง intermediate ก็ดูตามวันเวลานี้นะครับ แต่อาจจะมีการเปลี่ยนวันเวลาถ้าผมมีงานเข้ามานะครับ ก็อาจจะก็ขออภัยด้วยนะครับ ซึ่งคลาสนี้ก็ เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทเรียนกันทั้งหมด สิบ ครั้ง ครั้งละ สอง ชั่วโมงครึ่ง เดี๋ยวมีแถมครั้งให้อีกต่างหาก ถ้าดูไม่ทันก็มาดูย้อนหลัง ถ้าดูแล้วรู้สึกอยากจะดูอีกเพื่ออยากจะให้มันเหมือนแบบดูดดื่มเข้าไปใน cerebrum และในจิตใต้สำนึกในสัญชาตญาณก็สามารถมาดูซ้ำแล้วซ้ำอีกนะครับผมเพราะว่าเราก็เก็บไว้นะเป็นคลาสของคุณตลอดไปนั่นเองครับ คุ้มแสนคุ้มแบบนี้ยังยังอีกยังไม่มาสมัครอีกแล้วครับดังนั้นมาสมัครเรียนแล้วก็ไปสนทนากับเขาเยอะๆและรับรองครับชีวิตปี
Okay.
สองพันยี่สิบสี่ นี้จะกลายเป็นชีวิตที่มีความเป็นนานาชาติมากขึ้นอย่างแน่นอนครับ